สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับครูเมษา
ครูพินค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะครูเมษาและครูพินนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ ไปร้องเพลงสนุกๆกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ตอกตะปูป๊อกป๊อกตอกตะปูป๊อกป๊อกตอกไม่ดีโดนนิ้วคอรอกตอกตะปูป๊อกป๊อกตอกตะปูป๊อกป๊อกตอกไม่ดีโดนนิ้วคอรอกลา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  เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ถ้าเด็กๆสนุกปรบมือแรงหน่อย ยอดเยี่ยมมากค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆอย่าลืมไปฝึกกันที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้เรื่องสิ่งของในห้องเรียนแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ของใช้ภายในบ้านแล้ว วันนี้ครูเมษาและคุณครูพินจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือช่าง และเครื่องมือทำสวนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
อืม
เอ๊ะ เด็กๆได้ยินเสียงอะไรไหมคะ โอ้ เดี๋ยวไปถามครูพินกันดีกว่าค่ะ ครูพินคะ เมื่อกี้ครูเมษากับเด็กๆได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
อ๋อ มันคือสิ่งนี้ค่ะ
โอ้
อ่า
อันนี้เขาเรียกอะไรคะครูพิน
อันนี้เขาเรียกว่าค้อนนะคะคุณเมษาค้อนค่ะ
ค้อน ค้อนนี่ใช้ยังไงคะครูพิน
อ๋อค้อนเนี่ยนะคะใช้ในการเคาะนะคะ แล้วก็ตอกแล้วก็งัดค่ะงัดสิ่งของค่ะ
โอ้โห ใช้งัดสิ่งของได้ด้วยใช่ไหมคะ โอ้โห สำหรับอุปกรณ์ต่อไปนะคะ เราจะมารู้จักกับสิ่งนี้ค่ะ เตนเตน
อืม
อะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ นี่เรียกว่า
อืม
ตะปูนะคะ
ตะปูค่ะ
ตะปูเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตอกยึดสิ่งของวัตถุต่างๆ เพื่อให้เข้ากันค่ะ
เอ๊ะตะปูนี่ใช้ยังไงคะคุณเมษา
ตะปูเหรอคะถ้าเราจะใช้ตะปูนะคะเด็กๆ
ค่ะ
เราต้องมีอุปกรณ์ชิ้นนี้ด้วยค่ะ ใช่ค่ะ นั่นก็คือค้อนกับตะปูนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปตอกตะปูนั้น ตะปูนะคะลูกมันมีหลากหลายขนาดนะคะ มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ ใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะ ลักษณะของมันก็จะมีปลายแหลม เด็กๆสามารถทำด้วยตนเองได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆไม่สามารถทำได้ด้วยตนเองค่ะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้เท่านั้น เด็กๆเล่นไม่ได้นะคะ การที่เราจะตอกตะปูต้องใช้ค้อน นี่ตะปูใช่ไหมคะ อันนี้เป็นไม้ เราวางตะปูให้ตรงค่ะเด็กๆ วางตะปูให้ตรงนะคะ แล้วก็ใช้ค้อนตอกที่หัวของตะปู แบนๆนี้นะคะเด็กๆ ตอกตะปูป๊อกป๊อก ตอกตะปูป๊อกป๊อก เออเป็นยังไงคะเด็ก
อืมแน่นมากเลยค่ะคุณเมษา
ๆใช่ค่ะ
ค่ะ เอ๊ะงั้นเรามาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปคือสิ่งนี้ค่ะ
โอ้
อ่า
เขาเรียกอะไรคะ
เด็กๆรู้จักไหมคะ อันนี้คือไขควงค่ะ
ไขค วง
ไขควงอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ ใช้ในการขันนะคะ
ขัน
ขันน็อตค่ะขันน็อตค่ะ
ขันอะไรคะครูพิน
อ่า ถ้าเราจะใช้นะคะ เราก็ต้องมีน็อตนะคะ
โอ้มีน็อตใช่ไหมคะเอ๊ะทำยังไงนะ
อ่าคุณเมษา เอ๊ะคุณครูเมษามีไหมคะ
โอ้ นี่ไงคะ
อ่า
มีพอดีเลยค่ะ
อย่างถ้าเราจะขันน็อตตรงนี้นะคะ ให้มันแน่นๆ เราก็ต้องใช้นะคะ เราก็จะใช้นี่นะคะ ไขควงตัวนี้หมุนค่ะ
ค่ะ
หมุนไป
โอ้
นะคะ หมุนนะคะ
โอ้
อ่า
ดีมากเลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวครูเมษาจะลองไปขันดูนะคะ เด็กๆ ว่ามันจะแน่นจริงๆหรือเปล่านะคะ อ่า อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ เอ อะไรนะแทนแทนสิ่งนี้เรียกว่าเลื่อยค่ะ เลื่อยนะคะมีหลากหลายชนิดเลย
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าเลื่อยมือขนาดเล็กค่ะ แล้วยังมีเลื่อยมือขนาดใหญ่อีกนะคะ เลื่อยนะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ตัดสิ่งของที่มีขนาดใหญ่ให้เล็กลง สามารถสร้างสิ่งวัสดุต่างๆเพิ่มขึ้นมาได้อีกเช่นกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เครื่องมือช่างกันไปแล้ว เดี๋ยวครูเมษาและครูพินจะพาเด็กๆไปรู้จักเครื่องมือทำสวนกันค่ะ เอ๊ะ เครื่องมือทำสวนนี่มีอะไรบ้างคะครูพิน
ค่ะสำหรับอุปกรณ์เครื่องมือในการทำสวนนะคะ เด็กๆบางคนอาจจะคุ้นเคยแล้ว หรือเด็กๆบางคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ครูวินจะพาเด็กๆไปรู้จักกับอุปกรณ์ในการทำสวนชิ้นแรกนะคะ
ว้า
อ่า
ว
มันคือสิ่งนี้ค่ะ
อะไรคะครูพิน
อันนี้เขาเรียกว่าจอบนะคะ ค่ะ
จอบ
ใช้ในการขุดค่ะ อย่างเช่น ขุดดินเพื่อปลูกผักค่ะ
ค่ะ โอ้ ถ้าอย่างนั้นนะคะครูเมษาอยากปลูกผักเดี๋ยวครูเมษาจะไปยืมจอบคุณครูพินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอ๊ะ แต่ครูเมษาก็ยังสงสัยอีกค่ะครูพินว่า การที่เราใช้จอบใช่ไหมคะ ขุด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  แล้วมันเป็นก้อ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 นแน่นๆนะคะ เราสามารถใช้อุปกรณ์อะไรได้บ้างคะ ที่จะสามารถทำให้มันเล็กลงเล็กลงได้ค่ะครูพิน
อ๋อ เราต้องใช้สิ่งนี้เลยค่ะ
โอ้
อ่า
อันนี้อะไรคะครูพิน
อันนี้เรียกว่าพลั่วค่ะ
พลั่วค่ะ
ค่ะพลั่วนะคะ เป็นอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการพรวนดินนะคะ ให้ดินเนี่ยมัน ไม่เป็นก้อนนะคะ
โอ้ให้มันเล็กลงได้ด้วยใช่ไหมคะโอ้เดี๋ยวจะมายืมครูพินไปปลูกผัก
ใช่ค่ะ
ปลูกผักเสร็จแล้วก็ใช้พลั่ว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 พรวนดินใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ และอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่เด็กๆต้องรู้จักนะคะ นั่นก็คือ นี่ค่ะ
อืม
นี่เขาเรียกว่าเสียม
เสียมนะคะ
เสียมค่ะ เสียมนะคะใช้โดยการขุดนะคะ ขุดให้ดินมันลึกลงไป เช่นเราอยากปลูกต้นไม้ หรือว่าอยากปลูกผักนะคะ แล้วก็ขุดขุดขุดดินให้มันเป็นรูลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ต้นไม้แล้วก็ผักที่เราต้องการเอาลงไปแล้วเอาดินกลบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เรารู้จักเครื่องมือช่างและเครื่องมือทำสวนกันไปแล้วนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวคุณครูพินและครูเมษาจะมาทบทวนว่าเด็กๆจำได้ไหมนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว อันนี้
อันนี้คือค้อนค่ะ
ค้อนค่ะ
ต่อไป
ชิ้นต่อไป
ตะปูค่ะ
ตะปูค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ
ไขควงค่ะ
ไขควงค่ะ
ต่อไป
ชิ้นต่อไปค่ะ เลื่อยค่ะ
เลื่อยค่ะ
ชิ้นต่อไปค่ะ
ต่อไป คือ จอบค่ะ
จอบค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะเด็กๆ พลั่วค่ะ
พลั่วค่ะ
และชิ้นสุดท้ายนะคะ เสียมค่ะ
เสียมค่ะ
โอ้ยเด็กๆเก่งมากเลยนะคะครูพินเราตบมือให้เด็กๆกันดีกว่าค่ะ ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือช่าง และเครื่องมือทำสวนกันไปแล้ว เดี๋ยวครูเมษาและครูพินนะคะ จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันแล้วค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเล
ไปค่ะ
ย สวัสดีค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะ เข้าสู่คำศัพท์ภาษาอังกฤษเครื่องมือช่าง และเครื่องมือทำสวน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเจอคำศัพท์คำที่หนึ่งกันเลยค่ะ ค้อน ค้อน hammer hammer เด็กๆพูดตามคุณครูเมษาอีกหนึ่งครั้งนะคะ hammer คำต่อไปกันเลยค่ะ ติ้ง ตะปู ตะปู nail nail เด็กๆพูดตามคุณครูเมษาอีกหนึ่งครั้งนะคะ nail เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปเลยค่ะ ติ้ง ไขควง ไขควง screwdriver screwdriver เด็กๆพูดตามคุณครูเมษาอีกหนึ่งครั้งนะคะ screwdriver เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ ติ้ง เลื่อย เลื่อย Saw saw เด็กๆพูดตามคุณครูเมษาอีกหนึ่งครั้งนะคะ Saw เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นเครื่องมือทำสวนนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย คำที่หนึ่งนะคะ จอบ จอบ โฮ โฮ เด็กๆพูดตามครูเมษาอีกหนึ่งครั้งนะคะ โฮ เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปค่ะ พลั่ว พลั่ว Shovel shovel เด็กๆพูดตามครูเมษาอีกหนึ่งครั้งนะคะ Shovel เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ เสียม เสียม Spade spade เด็กๆคะพูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ Spade เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เย้ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เครื่องมือช่าง และก็เครื่องมือทำอะไรนะคะ
เครื่องมือทำสวนค่ะ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมทำใบงานแล้วก็ แบบฝึกหัดใช่ไหมคะการบ้านแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ครูเมษาแล้วก็ครูพินนะคะ
การบ้านค่ะใช่ค่ะ
ลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย